โอเคครับทุกคนสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาไต่แรงค์ สี่ วี สี่ ต้นซีซั่นนะครับแรงค์ สี่ วี สี่ ก็เพิ่งรีมาวันนี้เลยนะครับทุกคน ถ้าเกิดคนดูอยากดูผมไต่ขึ้นแรงค์แกรนด์มาสเตอร์นะครับก็ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันดูเยอะๆแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าอยากดูไหมถ้าเกิดว่ามันเยอะเนี่ยผมก็จะทำให้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับทุกคนไปดูคลิปวันนี้กันเลยครับ มาครับทุกคนเกมแรกใน สี่ วี สี่ ซีซั่นนี้นะ เอ็ม วี พี เทพนิก หมามันไหวชิว อันนี้คือแรงอะไรเก่าทุกคนแรงมาสเตอร์เก่าอะมาสเตอร์หรือว่าแรงแกนอะผมไม่รู้อะ บนมีมาไหมอย่ามีมาเลย ขอแบบทางสะดวกหน่อย ป้อมไม่ล็อกทุกคน ไม่ล็อกไม่เป็นไรเราสับเลย หัวไม่ต้อง ดึงเหลืองไปก่อนเพื่อนโดนแล้ว เพื่อนเบอร์สี่แย่แล้วกำลังไปครับ อุ้ยเบอร์สองล่วงก่อนวะ สวยครับเพื่อน ล่วงนะ ทำไมนี่ผมมาสืบๆวะเนี่ย เล่นไม่ค่อยจะไปเลย เฮ้ยไม่ใช่เสียงเพื่อนนะเนี่ย โอ้โหว่าอยู่ ล่วงครับเพื่อน ผมก็ว่าอยู่ว่าไม่ใช่เสียงเพื่อนนะเนี่ยเฮ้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 ย เกือบ วงว้าวชุบกันแล้ว ล่วง ล่วงสาม ไอเราก็ว่าอยู่เฮ้ยเริ่มมองแมปเพื่อนไม่ได้อยู่ใกล้กูเลยนี่หว่าแล้วเสียงใครวะเนี่ยใกล้ๆเนี่ย แล้วมันไม่สั่นเลยทุกคนผมเปิดสั่นอยู่นะแต่ว่าเครื่องไม่สั่นเฉยเลย เอ็ม ห้าร้อยก่อนนะครับราวนี้น่าจะไหวอะ ศัตรูไม่น่ามีเกาะกันผมเอาไปตัดอัดตัวต่อตัวไปก่อน แต่ว่าอยากออกซ้ายแต่เพื่อนออกแล้วดิผมไปขวาให้ก็ได้ เดี๋ยวผมเล่นแบบขวาฉีกเลยอะ หลายร้อยหลา ยังไงเบอร์สี่น้ำดีเพื่อนเรากลัว อุ้ยเบอร์สามเปิดโอ้โห โดดเหย่งเลยเพื่อนเอ้ย หน้าเรา โดนแล้วล่ำซ้ำ โอ้ย ทำเป็นเล่นน่ะเพื่อน ดวงหนึ่ง อีกตัวหนึ่งไอ้วาลัมครับทุกคน เบอร์สามมาได้แล้วเพื่อน เบอร์สามวิ่งมาเลยหน้าเรา เบอร์สามวิ่งมาเลย ทางนี้แย่แล้วเพื่อน สวย เฮ้ยทุกคนสีแดงคืออะไรครับ ช่วยอะไรอะสีแดง สีแดงช่วยอะไรนี่ ขออัพหน่อย สีแดงช่วยอะไรวะ ฟื้นฟู เอช พี หก หุ้ย หกสิบห้าหน่วยเลยเหรอ หุ้ย อะไรเนี่ย โกงไปอันเนี้ยเอ้ยผมกดทำไมรีบกดเกิน ลืมไหมครับ ไม่ใช่สีฟ้า เพิ่งอ่านแมปลืมซะแล้ว สมาธิสั้นจัด ไม่ดีแล้วคนเข้าหน้าหน้าไปไม่น่ารอดแน่ โอ้โห อย่าปาดเลยเพื่อน ร่วง สวยครับ สวยดิ ผมก็รีบกดอย่างว่าเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้นี้ว่ามันช่วยอะไร กดซะแล้ว <laughs> มาเวสมาธิสั้นซะแล้วไง ผมว่าขวามีตัวฉีกมาแน่ทุกคน เชียร์ดำมาหนึ่งนะ เข้าบ้านไหม เข้าบ้านมาแล้วหนึ่งตัว ร่วงหนึ่ง มีคนชูเพื่อนไหม ขวามือมีบ้านเหลืองมีหน้าผมมีหนึ่ง ตอนเนี้ยรู้จุดหมดละ ขาดอีกหนึ่งตัวนี่ไงไม่มาแล้วทุกคน ร่วงนะ เหลืองๆเลย พี่ก็นั่งนิ่งเกินบ้านเนี้ย ไม่นิ่งนี่หว่า เอาละผมอยู่ นึกว่านิ่ง ไม่ร่วงเลยทุกคน ร่วง ขอเก็บสี่ได้ไหมเพื่อน ขอได้ไหม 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 ถือว่าขอ โอ้โห ผิดปูนนะดิ ถ้า เอ็ม พี ห้า น่าจะได้อยู่นะ สี่ศูนย์ ครับทุกคนเกมแรก ไปต่อกันเลยครับ เกมที่สอง ลุย มาครับ เกมนี้เราเจอเพื่อนร่วมทีม สองคูณสาม เป็นหก R Backman เอ เอส เค เจ็ดสองศูนย์ ตัวเอง จัดไป ชี้เฟี้ยวๆกันทั้งนั้น น่าจะตึงนะครับ มีไว้ในยาป่าผมเด้อ ยาป่าฟรีเด้อ หัวลั่นนะ เดี๋ยวมันจะลั่นเกินเลยดิ ยังเงียบอยู่เลยคนดูเขาเล่นไหนกันวะข้างบนเหรอ อ๋ออย่าบอกเราวิ่งสวนกันอะ เรามาฐานเขาเข้าไปฐานเรา อย่างนี้วิ่งห่อไปดิ วิ่งเหนื่อยอะ งานวิ่ง เขาเรียกว่างานวิ่ง สวยเพื่อนเปิดน็อกด้วย ยู เอส พี เจ็บลงไปหนึ่งเอื้อก ล่วงหนึ่ง ผมเกือบล่วงเหมือนกัน ครับมาเลยเพื่อน สวยครับ ครับโอ้โหบอยแบนด์เลย ช็อตนี้ผมเท่จัดช็อตนี้ผมเท่จัดจากหนังแอคชั่น นึกว่าอยู่หนังแอคชั่นเอ้ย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 พาไปไหนอะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย สวยครับ <laughs> แม่งเอ้ยจะพาผมออกนอกวงเฉยเลย ด่านนี้เหรออูซี่เหรอจัดดิ โอ้โหเสียดายผมไม่น่าซื้อไอ้วอลเพิ่มเลย น่าจะจัดหมวก แต่ว่าเรานี้สูสีนะครับทุกคนถึงเราชนะมาไม่ได้แปลว่าเราจะได้เปรียบนะเพราะว่ามันเป็นยูซี่อ่ะ ศัตรูสู้ได้เหมือนกัน ศัตรูก็สู้เราได้อ่ะ เอ้ยนี่อะไรอ่ะไอ้วอลเหรอคุ้มไหมอ่ะ คุ้มอยู่มั้ง เดินไปเดินมาแล้วเพื่อนยังไงอ่ะ โอ้โหเปิดล็อก สายไกลมีหนึ่ง เล่นในนี้ก่อนเลย ล่วงหนึ่งนะสายไกลอย่าเพิ่งเสิร์ฟ ล่วงสองเหลือสายไกล ยังไงเพื่อนยังไงยังไง โอ้โห เอาเรื่องอุ้ยเข้าวูซี่เก้าสามได้ไงเอามาจากไหนอ่ะ อันนี้ก็เกินไป หามาจากไหนนี่เพื่อน ยู เอ็ม พี แล้วกันครับทุกคน ผมได้สีอะไรมาเอ้ยสีแดงด้วยมาของดี จำไว้ว่าใช้เลือดเลือดน้อย ใช้ตอนเลือดน้อย ใช้ตอนโดนโถม นะผมเงียบอยู่ไม่มีใครมา ซ้ายมือน่าจะเยอะ นะผมไม่มีเลย โหสี่โตเลยมั้งนั่นอะ ข้างล่างมีหนึ่งนะ เพื่อนเบอร์สี่หลังแหกอะนะ อุ้ย อุ้ย ขึ้นให้สองเม็ดเลยดิมา เติมก่อน แล้วผมเติมมาแล้วไง ผมลาก ผมลากเลยผมเติมมาแล้วผมลากเลย ลากพังมันนะช็อตเนี้ย ตัวหัวไม่รู้อ่ะขอลากไว้ก่อน เรามาเอาดาวครับทุกคน เราเน้นเอาดาวนะ ผมออกซ้ายมาแล้วกันน่าจะมีอ่ะ น่าจะแบบเริ่มล่ำอ่ะ แต่ว่าทาไม่ขึ้นเลยครับคนดู เกมนี้เขาน่าจะเซฟกันหรือเปล่า หน้ามีหนึ่งนะทำไปเล่นไป เอาแล้วนะโถมเพื่อนเบอร์สี่โอ้ย บาเลย ชุบก่อน ดูดิเพื่อน สวยครับหมด สี่ศูนย์พูนสวัสดิ์ ไปต่อกันเลยครับเกมที่สาม ยาวไปยาวไป มาครับคนดู ถึงเวลาลุยแล้วจัดไปดิ เอ้าทำไมไม่ได้ยินเสียงอะ ถึงเวลาลุยแล้วเพื่อนตามมาด้วยหนา ตามมาด้วยหนาเพื่อน หลังผมโล่งเลยไม่มีใครตามหลังมาเลย โหคนนี้นั่งทำอะไรเนี่ยเพื่อน ขับล้ำก่อนแล้วกันผม ไม่มีใครตามมาเลยถึงเวลาลุยแล้ว เพื่อนตัวหนึ่งครับขวามือ
มีที่กู
อุ้ย เฮ้ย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 เบอร์สี่ อะไรจะขนาดนั้นนะเพื่อน
มินิโมดา
โอ้โหไม่ได้เล่นไอเสื้อเหลืองนี่วิ่งตามผมไม่หยุดเลย โอ้โห เฮ้ยผมขอกดตุยแล้วเปิดไมค์เบอร์สี่ก่อนดิ
โอ้กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> อุ้ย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  มาดิเคียวเคียวมาแล้ว แย่แล้วเพื่อน โดนล่ำโอ้โห โดนผมไม่ได้เล่นอ่ะไอ้เสื้อเหลืองวิ่งตามผมไม่หยุดเลยอ่ะ
ว้าวว้าว
คนไหนวะคนไหนวะ อยู่ไหนวะ นี่ยานี่ยาหมัดน้ำด้วยอ่ะ <laughs> นี่มีการกดท่าชวนลูกเล่น <laughs> นายอย่าหัวร้อนกันดิเพื่อนใจเย็นก่อนแค่เราแรกเอง อุ้ยทุกคนเหมือนจะข้างล่างสี่นะครับ โอ้ ไม่ทันได้ไปไหนเลยผมจะล่วงละ ได้สีอะไรมาสีแดง โอเค สอรี่เพื่อนที่ไม่ได้ชุบขอเล่นก่อน ล่วง มาแล้วครับเพื่อน รถไอติมมา วันนี้เวลาเดิมรถไอติมมาอีกแล้ว ไหนอะเพื่อน ไม่เจอใครเลย น่าจะข้างหน้าผมนะครับอุ้ย ตกใจหมด เกมนี้ว่าจะเอา สี่ศูนย์ในเกมนะ แต่ว่าไม่น่าได้ทุกคน มันหนึ่งหนึ่งไปแล้วอะ ขวามือมาหนึ่งนะ ล่วงหนึ่งครับ ทางบ้านเหลืองนะครับทุกคน เฮ้ย บ้านดำมีหนึ่งวะ ผมเล่นหนึ่งบ้านดำอะ ขอแล้วกันนะเพื่อน เอ้า บ้านดำร่วงเหรอ เหลือมันบ้านเหลืองครับ โอ้โห เพื่อนเขาเรื่องเกิน เฮ้ย อย่าเกมเกมเปลืองของเกม เปลืองของ เปลืองของ คนดูครับ ถ้าอยากดู สี่ วี สี่ อะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะ ถ้าเกิดว่าคนคอมเมนต์เยอะอะ ผมจะทำให้นะครับ แบบว่าไต่ขึ้นแรงแกนเลย เพราะว่า สี่ วี สี่ เพิ่งรีไง ผมยังไต่ทันอยู่ โอ้สายเงียบชะมัด ไม่เงียบแล้ว สแนปด้วย เล่นไม่ประมาท ตามเพื่อนมาอีก กลับดีกว่าเรา อยู่ยากแล้ว โอ้โห ไอ้สีแดงนี่มันเวอร์จัดเลยอะ มันฮิวเวอร์ไป เพื่อนเราหนึ่งศัตรูเราหนึ่งครับ ชุบได้อยู่ ไม่ได้แล้ว อุ้ย มือสไนเราเอาเรื่องว่ะ บนบ้านนะครับทุกคน สวยเพื่อน นายยังหมดไม่ได้นะ นายจะหมดเลยไม่ได้แบ่งให้เราบ้าง โห เอ็ม วี พี ตามไม่ทันแน่เลย รอบต่อไปผมต้องเก็บสี่ ไม่งั้นไม่ได้ เอ็ม วี พี เอาไงดีทุกคนแกล้งแพ้ดีไหมอะ <laughs> ถ้าเกิดว่าสมมติเหลือผมคนเดียวผมแกล้งแพ้นะ แบบไม่เล่นเลย เอา เอ็ม วี พี ก่อน ซ้ายมือมาหนึ่ง หนึ่งน็อก อุ้ย เอาสองน็อกหน่อย ไปดิ ไม่รู้แหละ มีอะไรก็ก่อน ต้องเก็บสี่ ไม่งั้นไม่ได้ เอ็ม วี พี โอ้ย ไปแล้วหนึ่ง โหเพื่อนจะทำอย่างนั้น โอ้โห ยกหน้าเฉยเลย เพื่อนอย่าทำอย่างนั้น เอ้า ตรงโหตรงนี้ ยืนนิ่งเป็นวันอะไม่กระดุกกระดิกเลยอะ พี่ก็ดักผมเกิน ผมยอมใจพี่จริงอะพี่แบบเล่นใจเย็นมากเลย พี่ไม่ขยับไม่กระดุกกระดิกให้ผมได้ยินเสียงแม้แต่นิดเดียวเลยอะพี่ยืนนิ่งๆเลย โอ้โห เกมนี้อด เอ็ม วี พี ว่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้ดาวนะ ไปครับลุยกันต่อเลยเกมที่สี่ วันนี้ขอ สี่ห้า ดาวพอ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เป็นขึ้นแรงแดง สปอยไว้รอเลย แล้วก็ขึ้นแรงแกน <laughs> แรงแกนจะมีหรือเปล่า อย่าลืมนะครับคนดู ถ้าเกิดว่าใครอยากดูนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะ ถ้าเยอะเดี๋ยวมีแรงแกนแน่นอน เดี๋ยวมีให้เห็น แต่ เอ็ม ห้าร้อย ไม่น่าดีนะด่านนี้ โดนชิดตัวมันที่จบเลย ยังไง โอ้ยยิงไม่โดนเลยวืด อย่างวืด วืดไปไกล เริ่มเหม่อแล้ว เล่นเยอะเริ่มเหม่อ จะไปไหนดูน้อยเคลลี่ สวยครับ โอ้ทิ้งเลยนี้ เอามาทำไม หน้ามีมาไหมไม่รู้ว่าผมวิ่งไปแล้ว เฮ้ย คุมยาด้วย ล่วงหนึ่งนะเพื่อน ลุยเลยหรือเปล่าจังหวะเนี้ย ล่วงสอง คณะสองตัวท้ายนะ ขอเก็บสี่ได้ไหมอ่ะ ล่วงสาม ตัวที่สี่อยู่ในนี้ ล่วงสี่ อุ้ย ขอสาม สวยครับ ของฟรี เดี๋ยวเกมนี้ผมจะออก ออกไหนดีวะ ออกซ้ายแล้วกัน ตัวโคบ ตัวโคบเก่า ตัวโคบเก่า คนดูครับ ผมอยากรู้ว่าเนี่ยรูปผู้หญิงอ่ะ อันนี้คือรูปใครอ่ะ ทำไมคนใช้กันเยอะจังในฟรีไฟ คนใช้กันเยอะมากเลยอ่ะ คือรูปใครอ่ะ ที่เป็นรูปผู้หญิงสีชมพูอ่ะทุกคน พื้นหลังสีชมพูอ่ะ คือใคร ไม่เจอใครเลยครับเพื่อน ไม่เจอหนึ่งนะครับ แป๊บนึงหนา อ้อมให้อยู่หนาเพื่อน โคใครไม่ได้เลยอ่ะ ผมไม่ต้องโคเพื่อนเอาไปสองแล้วอ่ะ ไม่ต้องโคบแล้วอย่างนี้ เอาดิ อุ้ย ผมเอง มือที่สามสวยงามเสมอ ล่วง มือที่สามสวยงามเสมอ ขอปิด สี่ศูนย์ ไว้ทุกคนเกมท้าย ขอปิด สี่ศูนย์ สวยๆ สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์ เดี๋ยวเกมนี้ผมดันตรงเลยนะครับ เพราะว่าเรามีสีแดงอยู่ ฟึบ ดันตรงแล้วก็ออกซ้าย ล่วงหนึ่งนะ มาหิวแล้ว เฮ้ย โอ้โห หิวอยู่ ถ้าผมหิวอยู่ไง ยังไงเพื่อนม้วนอะไรเนี่ย อันนี้นอนน้อยหรือเปล่าเพื่อนวิ่งมึนหรือเปล่า <laughs> นายวิ่งไม่หยุดเลยเนี่ยนายเล่นอันนี้ปะเนี่ยอะไรวะเก้าอี้ดนตรี <laughs> นายวิ่งไม่หยุดเลยอะเพื่อนเรายิงไม่ถูกเลย นายหมุนดุกดิกดุกดิกดุกดิกเราจะสวนยังไงเนี่ย จบไปที่แรงอะไรครับทุกคนคลิปนี้จบไปที่แรงไดมอนด์สามห้าดาวเต็มนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันแรงฮีโรอีกนะครับทุกคน โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดู สี่ วี สี่ อีกอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าเอ้ยพี่เกมอยากดูอยากให้พี่เกมดันแรงค์ สี่ วี สี่ ผมก็จะมาดันให้นะครับถ้าเกิดว่าคนดูตอบรับเยอะคนดูเยอะกดไลค์เยอะคอมเมนต์เยอะเดี๋ยวผมจะดันขึ้นแรงค์แกรนด์ให้เลยนะครับทุกคน โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับทุกคนบ๊ายบายครับขอบคุณครับใครที่ดูจนจบ